อีกดอกจ้าพี่น้องอยู่ข้างกันจ้ากลุ่มเดียวกันค่าน้ำเขายาก ดอกหนึ่งจ้า อุ้ย นั่น อ้อมโพดเลยจ้าสาม สี่ทั้งพี่พ่อป้ามี่ ดอกนี้แม่ปามีซูนใบตองเด้อจ้ะแพ็คคู่อีกแล้วจ้าพี่น้อง ก่อแดงจ้าพี่น้องอุ้ยดอกนี้คือคักแท้นี่จ้าอุ้ยดอกนี้งามแม่งจ้าพี่น้องมันมีแนวแทะเลย อีกดอกจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 จ้า มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าคือเก่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเม็งตำบลห้วยข่าอำเภอพุนทลีจังหวัด อุบลราชธานีจ้ามื้อนี้ก็มาแต่เช้าเนาะพ่อบะหมี่เนาะ
ครับผม
หมู่บ้านนี้มาสายเติบจ้าพี่น้อง10โมงกว่าแต่ว่าหมู่บ้านนี้ก็มาเนาะพ่อบะหมี่เนาะ
ครับผม
มื้อนี้มาแต่เช้ากับไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้องสิหมานบ่จ้าสิได้เก็บเห็ดหยังแน่เนาะจ้าเนาะไปกันเลยจ้า
สิมีเห็ดหยังออกแน่เนาะ
จ้า
ไปครับลุ้นกันเบิ่งครับ ออกหน่อยออกหลายปานใดครับ
ก่อแดงจ้า เฮ็ดดอกบัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
มันมีหน้าฝนบ่ ดอกหนึ่งจ้า เอา มีผมมาส่วนเลยว่าแม่นเขาก่อนหมูยังมาแมนอยู่บ่มี มีสองดอกจ้า
ยืดขาเบิดเลยเนาะ
แมนจ้าสามกับดอกนี่ เฮ็ดบ่มีฝนจ้าพี่น้องพ่นใหญ่ดอกหน่อยลงเด้อจ้า จุ่มหนึ่งจ้า ดอกใหญ่นี่จ้ะพี่น้อง10 บานเลยเด้อนี่จ้ะพี่น้องงะเนาะพอปอมีเนาะ
ครับ
ตะกี้ดอกใหญ่เด้อจ้ะโฮมนี่น้อยลง เอาเบิ่งที่ละจ้ะพี่น้องจูมเพิ่นจ้ะ
ช่วงนี้ใหญ่สุดเลยเนาะ
แม่นจ้ะโฮมเดียวกันเด้อจ้ะ ดอกนี้เป็นจังได เอ้ยขาใหญ่อยู่ตัวละ มีขาแล้วจ้า กำลังหยิบขี้ดินขึ้นมาจ้ะ หักดอกใหญ่เลยจ้ะเพราะว่าเพิ่นน้อยลงเนาะโฮมเฮ็ดก็เด้อ บ่แม่นโฮมเฮ็ดแต่พี่น้องน้อยลงโฮมเฮ็ดอันนั้นทอเก่าแต่ว่าดอกเฮ็ดอันน้อยลงจ้า ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องโฮมนี่เคยดอกใหญ่ยังบ่ดอกใหญ่พอปานนี้เบิ่งนี่ จูมเด้นี่ อยู่ใต้ใบตองพุ่นเด้อดอกนี่ นางแนมจะเห็นจ้ะเห็นขาพุ่น อีกดอกจ้าพี่น้องอยู่ข้างกันจ้ะกลุ่มเดียวกัน โอ้ดอกนี่หอมบ่หมดขึ้นมาตอง เป็นจังไดคือเซ่เซ่ เซ่ซื่อๆบ่
เซ่ซื่อๆนะ
อุ้ยงามตัวละเนาะ ในนี่สงสัยสีหึมเนาะ
แม่นครับ
เลยดอกใหญ่จ้ะ อุ้ย แต่สิมีหน่อยๆมีใหญ่ละจ้ะ กำลังบานเด้อจ้ะยังขาวอยู่จ้า นี่จ้ะพี่น้องจูมเพิ่นบานนี้ ขันจูมก็จูมหน่อยเนาะ อีกจูมจ้าพี่น้อง แมงธรรมศาสตร์ฮ้องเลยจ้า ฮ้องทุกยามเพิ่นนี่บ่เลือกยามเลย ดอกหนึ่งจ้า ขาวดินจ้า ดอกพอดีแกงจ้าพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นี่อีกจ้า ขาวดินกะแซ่บคือกันนะจ้าพี่น้อง เห็นแต่หัวจ้ะพี่น้อง ขาอยู่ไสขา ดอกหนึ่งจ้า งามๆจ้ะ ก็สิมีขาวดินกับเห็ดกอเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม ขาวดินก็บ่ได้ถ่ายเบิดซุดอกเนาะ
จ้า ขาวดินจ้า โฮมนี่ดอกบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง กำลังเกิดจ้ะ อีกดอกจ้า ดอกหนึ่งกำลังแตกขึ้นมา ดอกใหญ่เด้พ่อปามี นั่น ที่ขาแล้วจ้า ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง จุ่มใหญ่ โอ้ ขาน้ำเขายาก แดงหอดขาจ้ะ พี่ แม่ปามีเห็นอีก อยู่โหกเนาะ
แม่นครับ
ผึ้งขาลายจ้า ดอกแรกของมื้อเด้อจ้า นาแหละ ตะกี้ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เห็ดขาดน้ำ ดอกนี้เพิ่นใหญ่อยู่ ขาสั้น ดอกหนึ่งจ้า สองดอกจ้า ถืกแดดบ่คือห่ำ
ออกเหิงก็แนวนี้แล้ว
อีกดอกจ้า เห็นแต่ดอก ขาอยู่ไส ขาสั้นๆคือเก่า แดงหนาจ้า หนาแหละ อุ้ย ดึงยากแฮง ดอกแปะๆแนมมาว่าแม่นใบตอง คันบ่ส่อง บ่เปิดขึ้นนี่บ่เห็นเลย
แห้งเนาะ
แม่นจ้ะ ดอกนี้เพิ่นมีขาเนาะ นี่นะ มีขาอยู่ อีกดอกจ้า พี่ดอกเนาะ ใส่เดียวกันเลยว้าย
เหยียบเนาะ
เอาคือเก่า น่ะมีขาเลยเด้ พี่อีกดอกนึง น่ะ ขาลายเลือดจ้า ขาวดินจ้า ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้า นอนไปเลยเด้อนี่ สองดอกคุณเตือน
สองบ่
สอง เก็บเลย ใบตองหนาเด้อจ้ะ มาผึ้งขาเพิ่น สามผลตัวนี่ อ้าวพอแล้วจ้าพี่น้องจ้านางเอกจ้าผึ้งเขาสีชมพูจ้าหมู่บ้านนี่เฮามาหลายดอกเติมเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
สองดอกจ้า ขาวดินจ้า แดงซ้ำจ้า ผึ้งขาลายจ้า ลุ้นกันเบิ่งขายาวบ่นั่นมีขาอยู่จ้า อีกดอกจ้า โอ้ ขาอยู่บักเลิก ดอกที่สามจ้าคุมนี่ โอ้โห อุ้ย มาแล้วจ้า สองดอกจ้าอุ้ยปุ่นขาคนยาวอยู่จ้าพี่น้อง ดอกนี้ได้ประสุดหักก่อน ก่อแดงหลังแตกจ้ะพี่น้องโอ้ยมันกีบดอกใหม่ ถึกแดดจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า อุ้ยขาเห็ดดอกนี่ โพดเฮ ไปทางไหนดอกนี้โอ้ยดอกใหญ่อยู่เลยนี่ โอ้ยขาอยู่เลิกจ้ะพี่น้องจ้า อีกดอกจ้า สองดอกจ้า โอ้ขนาดดอกนี้น้ำสามเนาะ
แม่นครับ
ดอกนี้มีขาอยู่เลิก อุ้ย นั่นพูน อีกกระดอกเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง
ดอกนี้เบิดแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นขึ้นมาได้จ้ะ
หักไม้หักครับ
หากไม้หักเพิ่นจ้า
แตกเบิดเลยเนาะ
พูนดอกบักใหญ่หนึ่ง
อ๋อแกงได้อยู่ครับ
จุ่มหนึ่งจ้า งามๆจ้า อีกดอกจ้า เกิดธรรมดาไม่จำ เกิดทั้งโคกใหม่เลย
โอ้ขาแดงเลยแม่ปะมี ไปแล้วไปแล้ว
ปัดอะไรบ่
โอ้ยอย่ามันหัก
โอ้ยแดงหอดคาเนาะ โอ้ยไต่ดอกกระแดงกอแดงของแถพอปะมีพูนดอกเนาะ เห็นแต่ใบตองเงื้อ
ขึ้นมาได้เนาะ
จ้า นั่น นี่กระแดงคือกันเด้ นั่น บางทีอะไรพี่น้องแดงคือกัน
เปิดไปทาเลยบ่แม่ป้ามี
พ่อของแท้พี่น้องอ้อมโพดเลยจ้า
พ่นหน่อยๆนี้เนาะ
จ้ามาเก็บกันมีจักดอก พี่น้อง เกิดอ้อมโพดเลยจ้า ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง พี่ได้พี่อีก สาม สี่ทั้งพี่พ่อมี สี่เลยเนาะ ห้า หก เจ็ดพี่ทั้งพี่มาบ้านนี้เจ็ดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า แปด อุ้ยเก้าพี่ดอกที่10นี่จ้าดอกที่10จ้ะพี่น้อง10ดอกจะพ่นนี่ อีกคนละพ่นจ้ะพี่น้อง ดอกที่หนึ่ง พี่อีกมาพี่มาพี่ ดอกนี้แม่ปามีซูนใบตองเด้อจ้ะ ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ห้าพี่หกอยู่พี่นี่จ้ะหกพี่น้องจ้าอุ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง พ่นเดียวกันจ้ะพี่น้องเจ็ดจ้ะ คนละขางเมืองพ่น แปด เก้าจ้ะพี่น้อง เก้าดอกจ้ะพ่นนี่พ่นอาหาร10เนาะ
แม่นครับ
10พอดีจ้ะพี่น้อง มาห่มใหม่เลยจ้ะพี่น้อง อีกสองดอกจ้า มีขาเลยจ้ะดอกหน่อยขึ้น สองดอกจ้ะ สูนใบตองแห้งคนเนาะ อีกดอกจ้า มีขาเลยจ้ะ เก็บภาพให้แล้วบ่
เก็บแล้ว
ดอกว่างามมึงเลย
เกือบว่ายังเนาะ
เหลือหลายอยู่เหลือหลายกว่าคนกินไปอยู่ได้นี่ ดินแห้งๆ
งามอยู่เนาะ
แพ็คคู่อีกแล้วจ้าพี่น้อง ให้มันเหล็ก11นาแลจ้า ดอกหนึ่งงามๆจ้า ผึ่งขาลายจ้า ขาวดินจ้า
ขาวดินนี่ออกหลายเด้อเนาะแม่ปะหมี่
แม่นจ้ะออกเป็นหมู่
ไปดอนใดก็เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาวดินครับ
เหลือแต่สองดอกมาแม่นดอกเดียว ก่อแดงจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะ
ขาวดินนี่ก็
หลุนน้ำ
เก็บมาเลยก็มีเนาะ
แม่นจ้ะเก็บเลยแม่ปามีเก็บเลย
ผมเดียวกันเนาะ
อีก จ้ะอีกดอกจ้ะพี่น้อง แบบใด
แฟด
แบบใดพ่อปามีแบบใด
แฟดแฟดไอ้ได้ขาเนาะ
น่าได้อยู่
คันดึงเอาแต่ดอกก็บ่ได้ขาเนาะ
แม่นจ้ะ พอโศกสองสั้นจ้ะพี่น้อง ก่อแดงผึ้งขาลายอยู่ข้างกันเลยจ้ะ
นี่เนาะก่อแดงเนาะ
นี่จ้ะก่อแดง
พี่ครับขาลายครับ
แม่นจ้า เก็บก่อแดงก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย โศกสองสัตว์เนาะพ่อปะมีเนาะ
ครับ สวยๆครับ
แม่นจ้า อุ้ยขา งามแห้งจ้ะพี่น้องดอกนี่
ขอบคมดำปื้อๆครับ
จ้า
เข้ามาห่มใหม่แล้วเนาะ
จ้า พอแล้วมา พอสามดอกจ้ะพี่น้องหุ้มนี่ ดอกที่สองจ้ะ อู้ขันใดใส่นี่เบิดนี่สุดยอดจ้ะ อีกดอกจ้า ลองลามูเนาะ
นี่ครับ
ดอกจ้าน่ะมีขาอยู่จ้ะ แดงหลังซ้ำจ้ะ แต่หากบ่ซ้ำจะห่มนี่ ผึ้งขาลายจ้าพอปะมีจ้าสองดอกเด้อจ้า
สองบ่
นี่ดอกหนึ่ง
นี่ แนมเห็นดอกเดียวเลย
นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกงามจ้า อีกดอกจ้า พี่พอปะมีแม่ทับเพิ่นบานนี่ ดอกนี้แม่ทับจ้าพี่น้องจ้าเอ้า ได้แต่ดอกเด้อจ้าแม่ทับ พี่ลูกทับ ดอกจุ่มก็ยังมีอยู่จ้า ผึ้งขาลายก็พอเป็นหมู่เด้อจ้าพี่น้องบ้านนี้
ยังอยู่ในหมู่เดียวอยู่เนาะ
แม่นจ้าพี่ทั้งพี่ นี่จ้า ดอกนี้ตากแดดคือ หลังแตก พอเป็นหมู่พอเป็นหมู่ มีทุกใส่เลยจ้ะพี่น้อง มีทุกใส่จ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ มีอีกสองดอกจ้า โอ้ยสามแม่นี่ดอกหน่อย พุ่นดอกนึง อีกดอกจ้าสวยๆจ้ะ เป็นจังไหนมันก็นอนไปเลย
ขึ้นมาได้
<laughs> อุ้ยขายาวแฮง อุ้ยดอกนี้คือคักแท้พูดเสียงหาขาดังโป๊ะ อีกดอกจ้า อุ้ย ขาลายจ้า อุ้ย
มีดบ่เขาบ่
เขาอยู่ นาแลจ้า ขาลายจ้า อีกดอกนึง อยู่นี่อีกสองจ้า ถึกแดดบ่เพิ่น อีกดอกจ้า ขาลายก็พอเป็นหมู่เป็นหมู่จ้ะพี่น้อง ทางผลอีกมา นี่จ้า อยู่นี่สามดอก ตุ่มลงสองตาตัดเอาอันหนึ่งก่อนเด้อ อยู่นี่ก็สามจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เอียงนี่เนี่ยนี่ แฝด <laughs> อ้าวพี่น้อง เห็ดไข่จังได้เกิดในโฮมเห็ดขะเผิงขาลายจ้ะ อุ้ยหอมหอมพี่อีกดอกนึงนี่จ้าดอกบานเพิ่นจ้ะ
ไข่ขาว
ไข่เขียวนี่ เขียว มาโฮมใหม่แล้วจ้ะพี่น้องจ้า โฮมนี่มาตลอดเนาะพ่อป้ามีเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เกิดให้แม่ป้ามีเก็บแล้วจ้ะ6ดอกจ้ะพี่น้อง1 2 3 4 5 6เก็บเลยจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดนะแม่ปามีจ้า ก็แดงแกงหวานจ้า พี่พ่อปามีเลยเด้อ จ้า เก็บเลย ดอกมีดอกน้อยดอกใหญ่เนาะเกิด
แม่นครับ
มันเป็นนับให้คือกันได้นี่ ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้า อีกดอกจ้า นะพอเพิงดำจ้าพี่น้องมัน ขาตันๆจ้ะ ก่อแดงจ้า
เอาผมไหมเนาะ
แม่นจ้ะ อีกดอกจ้า ดอกนึงจ้า รุ่นเดียวกันแล้วก็เก็บบางหัน นี่สองดอกจ้า ใช่ล่ะโอ้ย พี่อีกมา
ขาเตี่ยเนาะ
ขาเตี่ยขาเตี่ยคือคนเก็บให้เฮ็ดก่อน <laughs> เอ้ย มันมีแนวแทะเลย ดอกหนึ่ง สองสองสอง เอ้ย ดินแห้งเฮ็ดก็เกิดคือเก่า เปียกก็เกิดคือเก่าเพิ่น แต่ดอกบ่ใหญ่คือต้นปีจ้ะพี่น้องปลายปีเลยจ้ะแต่ว่าก็แกงแซ่บคือเก่า แต่ก็แกงแซ่บคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อแดงแกงหวาน ดอกหนึ่งจ้า ก่อแดงหลังแตก อุ้ยดอกนี้งามแม่งจ้ะพี่น้องบ่มีแนวแทะเลย อีกดอกจ้าคมตะโลกโคกอีกแล้ว
มันจังเหลือ
อีกดอกจ้า
ผมเดียวกันเนาะ
แม่นจ้า อีกดอกจ้า พอกันเลยเนาะดอกเฮ็ดในนี้
แม่นครับ
มองเพิ่นอยู่จ้ะพี่น้องนี่ แม่ป้ามีเปิดใบตองขึ้นบาทเดียวเฮ็ด
เนาะใบตองใบใหญ่นะครับ
ใบตองใบใหญ่นี่จ้ะพี่น้องหลักฐานยังอยู่ <laughs> ดอกนึงจ้า แต่ค้อนบอกพ่อป้ามี
ใส่ของ
โอ้ยงามแฮะ อีกดอกจ้า
งามๆครับ
เอ้า <laughs> แล่นออกจากมือเลย ดอกที่สามเนาะโฮมนี่เนาะ
แม่นครับ ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะครับ ขอเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ
ผลงานแม่ปามีกับพ่อปามีจ้ะพี่น้องมื้อนี้หมานคือเก่าจ้ะพี่น้องเต็มตาคือเก่าหลักๆก็สิเป็นเห็ดก่อแดงเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าออกใหม่เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
เป็นหมู่เป็นหมู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ดอกน้อยก็ มีเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เห็ดกอสิเป็นหลักเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผมเห็ดผึ้งขาลายก็เป็นหมู่ได้แม่ปะหมี่
แม่นจ้าเห็ดผึ้งขาลายแม่ปามีก็ได้เป็นหมู่จ้าพี่น้อง ก็ได้เห็ดผึ้งดำดอกหนึ่งจ้ะขาวดินนี่ก็ทายแน่บ่ได้แท้ทายแน่เด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเก็บเลยเนาะ
แม่นครับออกหลายอยู่เนาะเห็ดขาวดินเนาะ
แม่นจ้า ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้าพี่น้องหมานสุดยอดพุ่นละจ้าเต็มกระตาพูนๆเนาะ
แม่นครับ ผลงานใกล้ๆครับ มีเพิ่มมาก็คือเห็ดผึ้งดำดอกหนึ่งเนาะขาวสีชมพูดอกหนึ่งครับ
จ้า
เห็ดลังแหล่ก็ได้อยู่ครับหักบ่หลาย
ตะไคร้พอปะมี
ตะไคร้ 2 ดอกหรือ3 ดอกแม่ปะหมี่
สองดอกจ้าเห็ดตะไคร้ ผึ้งสีชมพูเฮาก็ได้อยู่เนาะหักบ่หลายเนาะ
ครับผม ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่ามันสุดยอดเนาะ
จ้า
พูนตาเลยครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ามันเนาะแม่ป้าหมี่
แม่นจ้ะ
เห็ดกอก็ดอกงามๆก็อยู่ลุ่มครับเก็บเทินขึ้นมาเลยเนาะบ่ได้จัดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่ มื้อนี้บ่ได้ จังซี่เด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผมดอกงามๆอยู่ลุ่มหลายอยู่เนาะ
<laughs> ดอกงามๆจะอยู่ข้างล่างจ้ะ
ครับผม
ก็เบิ่งตามคลิปเนาะพอปามีเนาะ
ครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ